สวัสดีครับ พูดคุย สิบสอง ราศีนะครับ เมื่อดาวพุธยกย้ายนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็ดาวพุธเนี่ยจะโคจรยกย้ายจากราศีพฤษภเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ซึ่งการยกย้ายครั้งนี้ย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีนะในราศีมิถุนนะครับ ธาตุลม เอ่อ ข้อดีเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มีแน่นอนอยู่แล้วดีมากๆด้วยนะครับนะแต่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงนะโฟกัสในเรื่องของราศีที่ จะชัดเจนนะ โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือราศีมิถุนนะครับ มิถุนหรือเมถุนเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยครับ ดาวประจำตัวยกย้ายเป็นเกษตราธิบดีเนาะ โอ้เข้มแข็งมั่นคงนะครับ แล้วก็โดดเด่นเรื่องการติดต่อประสานงาน การประสานงานต่างๆนะ การติดต่อสื่อสารนะครับ งานเอกสารนะครับ งานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปไหนต่อไหนนะครับ ตำแหน่งแห่งหนต่างๆนะครับ คุณอยากจะไปเข้าหาผู้ใหญ่นะครับ อยากจะไปพบปะพูดคุยนะ อยากไปเจอสังคมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆนะ สามารถที่ไปเจอแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ งานเอกสารต่างๆนะครับ งานเซ็นสัญญาต่างๆนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีเนาะ เข้มแข็งมั่นคงนะครับ ดาวพุธเนี่ยเดินเร็วในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพฤติกรรมเนี่ยมิถุนเนี่ยถ้าอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วก็คือคุณต้องรีบคิดรีบทำนะครับ คือคิดไวทำไวอย่าอย่าอย่าช้า อย่าเงื้อง่าราคาแพงนะครับ ก็คือคิดได้ละวางแผนได้ปุ๊บอย่า อย่ามัวแต่จดจดจ้องจ้องนะครับ ก็ให้รีบทำเลยนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเดินเร็วนะก็สิ่งที่ต้องระวังอย่างนึงก็บางทีอาจจะแบบบางทีไอ้ความคิดเร็วทำเร็วของเราเนี่ยคนอื่นคนรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะตามไม่ทัน แต่นั่นก็เป็นข้อเสียเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียมากนะครับ มันสู้การตัดสินใจรวดเร็วเนี่ยไม่ได้ เพราะการตัดสินใจรวดเร็วมันทำให้ประสิทธิภาพของเราในงานของเราเนี่ยมันก้าวหน้านะมันเดินหน้ารวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นมิถุนเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับแล้วก็อย่างราศีกันเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องงานมากๆนะครับ งานก็จะมี ในเรื่องของความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใครหางานอยู่ใครตกงานหางานนะครับ มีเกณฑ์ได้งานนะครับ แล้วก็แต่ต้องอย่าอย่าอย่าคิดเยอะนะ อย่าคิดเยอะ ถ้างานมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยคุณรู้ตัวว่าคุณทำได้นะ คุณให้ให้รีบกระโจนเข้าเข้าหาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ เออนะ อย่าอย่าเนื้อง่าราคาแพง <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นมิถุนเนี่ยก็ดีนะ กันเนี่ยก็ดีนะครับนะ พฤษภเนี่ยโดดเด่นเรื่องการเงินนะ เพราะว่าช่องทางทางการเงินต่างๆจะหาได้ มากขึ้นนะครับ จะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามานะครับ จะได้เงินจะเป็นเงิน เขาเรียกว่าเงินค่าจ้างนะเงินอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ในยอดที่เราต้องการด้วยสำหรับพฤษภนะอันนี้ถือว่าสวยงามนะครับราศีหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยนะคนอาจจะงงไว้แล้วดาวพุธเนี่ยยกย้ายเนี่ยเป็นสี่แก่ลัคนาเนี่ย มันจะได้ผลดีตรงไหนนะครับราศีมีนเนี่ยคือปลาคู่ปลาคู่เนี่ยเป็นราศีที่เขาเรียกว่าราศีสัตว์น้ำราศีสัตว์น้ำเรียกราศีอัมพุหรือว่าอัมพุธนะครับเขาบอกว่ามีคำกรอัมพุผลจุ่มแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานสองสร้อยเห็นไหมแสดงว่าถ้ามีดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีที่สี่นะครับของราศีสัตว์น้ำนะนั่นก็คือราศีมีนเนี่ยเลยโดดเด่นนะได้องค์เกณฑ์นะครับองค์เกณฑ์เนี้ยจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรนะครับราศีมีนจะโดดเด่นเรื่องถิ่นฐานบ้านช่องนะที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะโดดเด่นเรื่องครอบครัวนะครับ ใครจะสละโสด มีเกณฑ์นะที่จะสละโสดได้ได้ไปแบบจดทะเบียนสมรสได้ไปแบบเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนาะการร่วมหอร่วมโรงนะหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะครับการมีหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้กระทั่งการทำธุรกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าไปซื้อรถใหม่ไปซื้อบ้านใหม่คอนโดใหม่อะไรเงี้ยครับโดดเด่นเรื่องทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องนะครับโดดเด่นนะครับอีกราศีหนึ่งเนี่ยนะที่ต้องพูดถึงก็คือราศีธนูธนูเนี่ยก็โดดเด่นเรื่องของหุ้นส่วนนะครับสัญญาแล้วก็คู่ครองคนรักนะครับคนโสดจะเจอคนถูกใจคนที่มีความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตกล่องป่องชิ้นนะเขาเรียกว่าขยับขยายความสัมพันธ์กันมีเกณฑ์สละโสดมีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสอย่างเงี้ยนะครับนะก็หลากหลายนะครับที่ หลายราศีนะที่ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับ พูดถึงราศีกุมครับราศีกุมเนี่ย ก็จะโดดเด่นในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะครับเช่นรักใหม่งานใหม่นะครับอาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆหรือว่ามีเกณฑ์ได้มรดกด้วยนะเป็นโชคลาภที่เป็นมรดกเก่าๆหรือเป็นเงินตกเบิกต่างๆนะครับถ้าเกิดในแง่ของความรักความสัมพันธ์บางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆนะกลับคืนมามีการพูดคุยมีการมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับนะมีการเข้ากลับเข้ามาพูดคุยมามาแลกเปลี่ยนอะไรกันนะครับก็อาจจะมีนะสำหรับราศีกุมนะครับราศีหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นมากมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะคือราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องลาภลอยเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่นแล้วนะราศีสิงห์นะลาภลอยมีเกณฑ์โดดเด่นแล้วแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเด่นแค่ลาภลอยเท่านั้นนะครับเพราะว่า ดาวพุธยังเป็นดาวเจริญกระดุมพระเนี่ยแปลว่ารายได้นะแปลว่ากำไรกำไร เงินรายได้นะจากการทำสัมมาอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาราศีสิงห์เนี่ย โดดเด่นแล้วก็น่าอิจฉา นะครับดีทั้งในเรื่องของการแสวงหาเงินทองแสวงหารายได้รวมไปถึงเนี่ยการแสวงหาโชคลาภนะลาภผลในชีวิตเห็นไหมบางทีอาจจะได้แบบสื่อนำโชคลาภที่มาแบบจับพลัดจับผลูนะจากเอกสารต่างๆก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของรหัส เอ ที เอ็ม นะ เลขเลขที่อะไรนะเลขที่บัญชีธนาคารอ่ารหัส เอ ที เอ็ม เลขที่บัญชีพวกนี้นะครับ เพราะนั้น มีเกณฑ์ที่จะนะได้รับทั้งเงินทอง นะการแสวงหาเงินทำมาหากินเงินกำไรกำไรการค้าการขายใครทำการค้าการขายนะราศีสิงห์เนี่ยยิ่งโดดเด่นกว่าเพื่อนจะขายดีนะซื้อง่ายขายคล่องนะครับจะขายแบบว่าได้ได้ยอดดีได้ออเดอร์ที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ ต้องอิจฉาคนอื่นต้องอิจฉาคือว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภด้วยนะสำหรับราศีสิงห์อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับแล้วก็อีกราศีหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ ในส่วนของราศีตุลนะครับแต่ราศีตุลเนี่ยจะพูดถึงในแง่ของ การอยากจะตักเตือนมากกว่านะครับเพราะว่าราศีตุลเองเนี่ยพอดาวพุธเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เก้าเนี่ยเป็นตำแหน่งสุภะเนาะ ตรงนี้โหราศาสตร์บอกว่าเป็นพินทุบาทก็คือดวงแตกดวงร้าวมันเป็นจุดที่ควรจะพิจารณาควรจะระวังนะครับเพราะว่าราศีตุลเรามัดระวังการที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับข่าวที่เป็นข่าวความลับนะที่เรายังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนหรือว่าคนอื่นยังไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยพอพุธย้ายเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยนะครับพอพุธย้ายปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าความลับอาจจะเปิดเผยความลับแตกลัคนาราศีตุลต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะบางทีสิ่งที่เก็บไว้นานข้อมูลข่าวสารที่เก็บไว้นานแล้วยังไม่เคยออกมาเปิดเผยบางครั้งมันจะได้รับการเปิดเผยแล้วบางทีอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับ ตัวราศีตุลได้เพราะนั้นก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่เตือนนะครับส่วนราศีอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะ basic basic นะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลมากนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับการที่ดาวพุธยกย้ายนะครับการยกย้ายครั้งนี้ครับก็ยกย้ายวันที่สิบมิถุนายนและจะอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนั่นเองนะครับ